สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนจากชั้นม.1/6 วันนี้จะมาเสนอโครงงานหัวข้อเรื่อง ชานมไข่มุก bubble tea
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของคนรักชานมไข่มุก
เหตุผลที่พวกเราเลือกชานมไข่มุกนะคะ ก็เพราะว่าช่วงนี้ชานมไข่มุกเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ ในหมู่วัยรุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็อยากศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพื่อนำไปพัฒนาแล้วก็ต่อยอดในอาชีพได้ในอนาคตค่ะ วัตถุประสงค์หลัก 1. เพื่อศึกษาให้รู้ถึงประโยชน์และผลกระทบต่อสุขภาพในการดื่มชาไข่มุก 2. เพื่อศึกษาความนิยมในการดื่มชาไข่มุกของนักเรียนชั้นม.1 โรงเรียนราชดำริ 3. เพื่อนำประโยชน์จากการศึกษาไปสร้างรายได้เสริม
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย
เรื่องชานมไข่มุกในคนไทยนิยม วัตถุประสงค์ 1. เพื่อจัดทำป้ายแคปชั่นเกี่ยวกับชานมไข่มุก
2. เพื่อเผยแพร่แคปชั่นเกี่ยวกับชานมไข่มุก ให้นักเรียนโรงเรียนราชดำริ
กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เรื่อง ชาไข่มุกนั้นมาจากไหน
วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาความเป็นมาของชานมไข่มุก 2. เพื่อเผยแพร่ความเป็นมาของชานมไข่มุกให้นักเรียนโรงเรียนราชดำริ
กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา เรื่องไม่อ้วนหรอกแค่ชานมไข่มุก
เพื่อศึกษาประโยชน์และโทษของสารอาหารที่ได้รับจากชาไข่มุก
เพื่อให้ผู้บริโภคได้เรียนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับพลังงานที่ได้รับจากการรับประทานชานมไข่มุกค่ะ
4. กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เรื่อง How to make bubble tea วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาคำศัพท์ภาษาต่างประเทศ เกี่ยวกับวัตถุดิบและส่วนผสมที่ใช้ทำชานมไข่มุก 2. เพื่อจัดทำคลิปวิธีการทำชานมไข่มุกในภาษาต่างประเทศ
กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ
เรื่องการทำชานมไข่มุกง่ายๆที่บ้าน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาวิธีการทำชานมไข่มุก
2. เพื่อจัดทำคลิปวิธีการทำชานมไข่มุก และเผยแพร่ให้นักเรียนโรงเรียนราชดำริ
กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เรื่องออกแบบคัพสลีฟวัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาวิธีการทำที่ครอบแก้ว เพื่อสร้างจุดเด่นของแบรนด์ชานมไข่มุก
2. เพื่อจัดทำที่ครอบแก้วของแบรนด์ชานมไข่มุก
กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เรื่อง ค่านิยมชาเขียว วัตถุประสงค์
1. เพื่อศึกษาหาต้นทุนและกำไรการลงทุนชานมไข่มุก แฟรนไชส์ชานมไข่มุก 10 แบรนด์
2. เพื่อสำรวจความนิยมของผู้บริโภคที่ชื่นชอบชานมไข่มุก ของนักเรียนชั้นม.1 โรงเรียนราชดำริ
กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเรื่อง ไข่มุกเก็บยังไงนะ ข้อ 1 เพื่อศึกษาวิธีเก็บเม็ดไข่มุก
ข้อ 2 เพื่อศึกษาวิธีเก็บเม็ดไข่มุกที่ต้มแล้ว
พวกเราม.1/6ขอขอบคุณค่ะ
Thank you 谢谢再见。